อยู่อะพี่
อยู่เลยเหรอ
สองเจ็ดโอ้โห สองเจ็ดอย่างแรงเลย
โอ้ธรรมดาแรงกว่าคนขับ
อินเตอร์ ดูเขาแต่ง
รถลูกค้าน่ะ
พี่เร็วเร็วพี่อย่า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 เบรกพี่อย่าอย่าเบรกอย่าอย่าเบรกพี่อย่าอย่าเบรก
โอ้ยเนี่ยมันลงเนี่ย
ปล่อยเลยพี่ปล่อยไหลเลย
โอ้ยมาชนรถพี่
เดี๋ยว
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมมาครับวันนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยวุ่นวายก็ย้ายรถมานะขึ้นเขานะครับโอ้โหทุลักทุเลมากเลย วันนี้ครับมาอยู่กับทีมงานเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวจะพามาขุดหินตรงนี้นะ ตอนนี้เราอยู่บนเขานะครับนี่เลยเขาสูงนะเดี๋ยวขุดหินนะครับเอาไป ถมเอ่อเอาไปถมคลองนะเออผมมีหน้างานไว้อยู่นะครับ มีมากับสิบล้อนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับภารกิจเราวันนี้นะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมโอเคเดี๋ยวเอาแมคโครลงก่อนนะครับ อ่า ไปครับผม
เฮ้ย เอาลุยยังอุตส่าห์ขึ้นไปเก็บไฟท้ายให้นะ
โอ้ลืมลืม โอ้โห thank you หลายๆ โอ้พี่ขับรถไปโครไม่เก่งนะนี่
มาครับ ต้องให้เสียเปาขับแล้วเปล่าพี่
เอาลงไงนี่
จอยผมหายอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่เดินหน้าก่อน เดินหน้าถอยหลังไงวะ เอ้ย ค้ำก่อนค้ำก่อนครับค้ำก่อน ค้ำดินดีกว่า โอ้
มาครับ
โอเคครับผม
ผมถอยรถรอแล้วนี่
โอ้ยชิบหายแล้วชนเทรลเลอร์ ใจเย็นนะทุกคน อ่าเราก็แบบมีทุลักทุเลบ้างนะครับผม คือ ไอเราอ่ะไม่ได้ขับแมคโครนานนะเราก็ไม่ค่อยแบบชินรถเนาะ เออผมไปทำทางขึ้นก่อนนะ ผมจะขึ้นไปยืนด้านบนนั่นแหละ
ขุดใส่ขุดใส่รถผมก็ได้นี่ระหว่างทำทาง
โอเคครับได้เลย
<laughs>
มามามา
อ๋อเข้าไว้พี่
มันบังว่ะรถคันนี้มันบังมากเลย
อ่า
เดี๋ยวแล้วพี่ตั้งมุมกล้องแป๊บนึง โอเคพร้อมครับ
โอ้พี่ไม่ใส่สามหกก่อนนะพี่โอ
โอ้ยแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวพี่ใส่ให้พร้อมกันนั่นแหละได้หมดทุกคนครับ
หมุนหมุนหมุนมานิดเดียวเจอผมรถผมวะเนี่ย <laughs> พี่
อ่าอ่าเนี่ยแหละพี่สลับใส่ให้เลยเนี่ยอ่ะ โอ้โห
พี่ไปใส่ให้สองเจ็ดอ่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวน้อยใจ ไม่ได้แล้วเนี่ยน้อยใจ
ไอพี่พี่ดูขากระจกผมก่อนแท้คนขับผม
<laughs>
ไม่ได้ขับแมคโครนานนะครับไม่ได้ขับแมคโครนานนะก็
เปาเปา ออกออกเฟรมกล้องหน่อยเปา เปาเอาออกเฟรมกล้องหน่อยเออนั่นแหละ
อ๋อมีการออกเฟรมกล้องด้วย
โอเค thank you หลายๆไม่ที่ใส่ผมครับผม
แจ็ครอๆนะพี่
เออ
โอ้ฝั่งทางไง
อย่าอย่าลืมอย่าลืมเอารถผมมาด้วยนะ
เออ
<laughs> เลย
เอานึกว่าพี่จะขับเองเนาะเปล่าเนาะ <laughs> หยอกหยอก
ฝากเอาหน่อยฝากเอารถมาหน่อย
ยังไงก็ต้องให้พี่ไม้นำทีมอยู่ดีอะ
โอ้เต็ม กว่าจะเต็มนี่ก็นานเหมือนกันนะนี่
สิบล้อพี่ใส่เยอะ
มาใส่เยอะจริงนะนี่ไม่เต็มสักทีอ่ะทั้งสองคันเนี่ย ใส่เบาๆครับนิ่มนวลนิ่มนวล หินลูกรังสวยๆนะนี่ แบบน่าจะเป็นแมปแรกหรือเปล่าที่มีหินลูกรังให้ขุดแบบเนี้ย ปกติมันมีแต่ดินสีดำๆนะ
มันก็มีไอ้แมปเหมืองใหญ่ๆที่เราเล่นกันตอนนั้น
คุกเหรอ
อ่าเต็มแล้วมั้ง นี้ ไปคันนี้ต่อครับผมเต็มหรือยังนี่ ใครซ้ำคันสามหกนี่ไม่เต็มสักทีอ่ะ
ยัง รถผมใส่เยอะเนาะ
เต็มได้แล้วมั้งลูกพี่
อ่าผมไป
โอ้เกมไม่เกมเกมขับรถมาจอดที่เกมแทนที่เกมหน่อย มันฝั่งนี้ไม่ถนัดนี่
โอเคครับผม
เอ้ยเปาเปามาแล้ว นี่เอานี้เลยเปา
วัยรุ่นแหนบอ่อนอย่างนั้นรถผมมา โอเคเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะ วันนี้บันเทิงแน่นอนครับเดี๋ยวขึ้นเนินนี่
รอครับรอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเต็มแล้ว รถพี่ น้ำต่ำ
บอก
อันนี้น่าจะตักสุดท้ายแล้ว เฮ้ยไม่เต็มเหรอวะ อ่าโอเค
ล้อใส่เยอะ
มาครับพอดีพองามนะหินลูกรังสวยๆครับผมพร้อมบริการเสิร์ฟถึงที่
แป๊บนึงมาด
ไปดับเครื่องเฉยเลย
ไปครับไป
อ่า <laughs>
ขึ้นก่อนเลยเนี่ยซูโม่คันนี้เขาทำซูโม่เขาเขาทำมาเป็นตัวบั๊กไงรถเขาไหวอยู่แล้วไงเขาไม่ขึ้นไปหรอก
ไม่มีครับผม
คนนำมา เขาทำรถเขามาดีไง รถคันอื่นเขาปล่อยปละละ
ตัวบั๊กที่ไหน <laughs> เอาดิเอาดิเกมเกมมาดิอ่ะ
นี่ ขึ้นไหวพี่รถคันนี้
เออขึ้นไหวก็ดีแล้วขึ้นไหวก็ดีแล้ว
เออแค่นี้ไหวอยู่ ไหวอยู่แต่เกือบไม่ไหวละไหวอยู่ อยู่เฮ้ย
อยู่เลยเหรอ
สองเจ็ดโอ้โห สองเจ็ดอย่างแรงเลย
โอ้ธรรมดาแรงกว่าคนขับ
อินเตอร์ ดูเขาแต่ง พี่เร็วเร็วพี่อย่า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 เบรกพี่อย่าอย่าเบรกอย่าอย่าเบรกพี่อย่าอย่าเบรก
รถลูกค้าน่ะ โอ้ยเนี่ยมันลงเนี่ย
ปล่อยเลยพี่ปล่อยไหลเลย
โอ้ยมาชนรถพี่
เดี๋ยวปล่อยไหลพี่ปล่อยไหล
ถอดกันชนวิ่งดีกว่า
ไปไหนพี่
เออ
เออ เฮ้ยรถไม่ไหวเอ้า
เอาแล้ว <laughs> ไอ้เปาเสียจังหวะ
โอ้ย
ไอ้เปาเสียจังหวะ
ชนพี่เจมส์
สองเจ็ดไม่เห็นแรงเลยโอ้
โอ้ยชนด่ากันดีนะ
ใครไม่รู้อะขวางทางอ่ะ
<laughs> เออดีเออ I want to eat you know Today in in Tokyo
อะไรวะ
เพลงโตเกียวดริฟต์เวอร์ชันเวอร์ชันหมอลำ <laughs> จะ ผมนึกว่าผมจะผมนึกว่าจะพุ่งลงเขาตะละ
อืมอะไรน่ะอะไรน่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออสามหกเอ้เห็นแล้วสามหกก็ไม่แพ้
อะไรเนี่ยโอ้
โอ้ย
เดก้าไปไหนแล้วอ่ะ
เออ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 
เดก้าไม่ใช่ลงเขาแล้วเหรอ
เปาอยู่ไหนเปา
ไอ้เปาไม่ใช่พวกลงเขาไปแล้วเหรอ
เฮ้ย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 เอ้ เอ้
พี่เห็น พี่เห็นโค้งหักศอกไหม
อ่าเอ็งหลุดเหรอ
ผมไม่เห็น
<laughs> มาเราพี่มาอยู่ตีนดอยไหนทุกคน
บันเทิงมากเลย ไอ้เปาไอ้เปาอยู่ไหนวะไปดูไอ้เปาหน่อยดิน่ะ
พี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นทางโค้งหักศอกไหมผมไม่เห็น ไม่รู้ได้ไง
อยู่ไหนอะ
ไปพี่นำเลยพี่
เอ๊ะรอรอไอ้เปาก่อนเออเนี่ยมันมาแล้วน่ะมาทางไหนวะน่ะทางลัด
เอ้ยมาแล้วสองเจ็ดมาแล้ว
มา
ไปกันเลยสองเจ็ดไปกันเลย ไปครับ
ไปรถครับผมไปรถ
ไกลพี่หน้างาน
อยู่ที่บ้านอ่ะเลยเลยบ้านเราไปนิดหน่อยอ่ะ
เอาวัยรุ่นตีนหยีนะผม
อ่าฮะ
มาขับรถด้วยกันมันก็จะแบบนี้นะทุกคนนะ โอ้ไปนู่นละสองคันนั้นเขาเร็วจัดเลยอะทุกคนรถเขาอะ
ที่รถมันแรงครับผมรถมันแรงนะ
โอ้แรงเขาโคตรอะโอ้
แรงเรารถมันแรงนะนะโอ้โหเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งรอบนี้โชว์หนึ่งรอบดิเดี๋ยวก็ดู
<laughs>
เอ
ไอ้สาม้
ยจะไปทางไหนกัน
สามหกยังตามไม่ทันอยู่ดิ
เขาไปทางนู่นโอ้ ก็เล่นตัดจะตัดหน้าตะกลางวงเวียนเอาต้องหักลงเลย
รั่วจัด
ตายตายตายทุกคนเราโดนแกล้งละไม่ได้ละ
โอเค โอ้ยอะไรดี
โอเคตามทางไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ยังดีนะแบบนี้มันตรงไง ไปครับไป ถึงทางแยกเลี้ยวไหนพี่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวขวา
โอเคครับผม
เนี่ยเป่ามาแล้วนี่
โอ้เจอละเจอละเจอละผมเจอละเจอสูตรรถละ
อ่ามาเทจักหน่อย
สติ๊กเกอร์บังอ่ะ โอ้เลยเลยแยก
เอ้ยตรงตรงนี้มันเทได้ไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวลองกลับรถเทดูก่อน
เออ อ๋อทางลงมัน อ๋อทางลงมันตรงนี้พอดีเออผมนึกว่าผมเลยซะละ
เทได้ปะเนาะตรงนี้ เทไปก่อนแล้วกันครับผม ผมมันไม่เทอ่ะเปาๆขึ้นไปเทด้านบนเลยตรงนั้นแหละ เดี๋ยวถมบ่อนี้ทิ้งเลย บ่อลูกรัง โอ้สามหกเป็นตาซิโตนแท้วะ
มาแล้วนี่รถผมตัวแรงมาแล้วนี่ ตัวจี๊ดเนี่ยพี่ตัวจี๊ดมาละ เดี๋ยวถอยขึ้นเลย
ดูดิดูดูไอ้เปาดูไอ้เปาถอยลงบ่อ จัดปะล่ะ
ผมไม่ลง
เข้าเกียร์ถอยขึ้นไปเลยนี่พี่รถผม
เปาเดินหน้าก่อน รถพี่มันแรงอยู่แล้วนะครับผม
นี่
เจอซูโม่ไปเป็นไงอ่ะโอ้โห
เฮ้ยผมจำไม่ได้
สามหก จัดได้
หาย
จำไม่ได้ ติด
ไหน
ติดรถผมติดเออ
เกม มาเนี่ย
อ่าได้ละได้ละพี่ได้ละ อ้าวติดโอ้เขาแกล้งเราอะทุกคน
เก่งอะไรเนี่ย เก่งขับติด ดึงมาเนี่ยดึงได้ไหม เออดึงมาอย่างนั้นแหละ
อ่า
รถคันนี้ไม่มีดัมไม่มีดัมเตี้ย ไม่เหมือนคันนี้นะ อ่าฮะ
โอเค
จัด
ทุกคน
สุดจัดสุดจัดสุดจัดประหลัดบอก
จอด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  ตั้งลำจอดตั้งลำจอด นี่คลิปมันจะขาดอีกหนึ่งนาทีพี่ทำไงดีครับผม
โอเค
คลิปมันขาดพี่ยัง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 พี่โอ้โหเวลายังไม่ได้เลยโอ้ยังไม่ถึงเลย
ก็ อะไรเวลาเท่าไหร่เนี่ย
ก็คันไหนขายพี่คันไหนขายมีสามหกขายเยอะพี่
โอ้ยสิบสี่นาทีแล้ว
สามหกสามหกสาม
ไม่เอ๊ะขายขายขายแค่สามหกครับสองคันนี้ก็เป็นรถที่เขาส่งมาทำนะ <laughs> นี่
โอเคครับผมนี่สามหกขายแล้วสามหกขายนะดูความแรงนะทุกคนเห็นไหมรู้ความแรงที่ผมขับอ่ะเออนั่นแหละมันแรงมากนะทุกคนนะก็สามารถ
<laughs>
ติดต่อเสี่ยไม้ไปได้นะครับผมก็เสี่ยไม้ขายนะทุกคนนะ ก็มีโค้ดส่วนลดเหมือนเดิมครับเสียอ่าน้อยเกมแปดแปดแปดนะทุกคนนะ
โอ้โหจะแค่
ลดหนึ่งบาทครับ ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
โอเคไปกันเถอะเรา
โอเคครับผมไปพี่
โอเคครับผมไว้เจอกันครับคลิปหน้า
ครับ